สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับงวดประจำวันที่16นะครับเดือน11 2565นะครับผม ก็สำหรับฮั่งเส็งเมื่อวานนี้รู้สึกว่านะครับช่วงนี้แนวทาง VIP เนี่ยจะมาดีมากๆนะครับเนาะเด้งเช้าเด้งบ่ายเลยนะครับส่วนรอบปกติต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง2กับ7ไปนะครับพี่ๆรอบ VIP นะครับ352กับ62นะครับพี่ๆถ้าใครวิ่ง2เนี่ย เด้งบนล่างเลยนะครับเด้งบนล่างเลย ส่วนจับคู่นะครับของเรามาเข้า2662นะครับเนาะเน้นๆนะครับเมื่อวานนี้ ถามว่า3ตัวเนี่ยมันน่าเสียดายนะครับพี่ๆน่าเสียดายตรงที่ว่า นะครับ อันนี้327เนาะ327อันนี้352นะครับผม ก็ผิดแค่ตัวเดียวนะครับเมื่อวานนี้ แล้วเมื่อวานนี้ในรอบเช้า VIP เนี่ย ผลน่าจะ เหมือน จะบอกยังไงดี เมื่อวานนี้ผลรอบแรกตอนเช้านะครับ VIP นะครับตอนแรกออก692นะครับพี่ๆ692แล้วก็98นะครับผมดูอีกเวฟหนึ่งนะครับเนาะก็คือ692กับ98นะครับก็คือปิดไปแล้วนะครับสักพักนะครับสักพักดีดเป็นตัวนี้นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใคร ผมจำไม่ได้ชื่อช่องอะไรนะครับใน YouTube นะครับเนาะเมื่อวานนี้ ก็มีพี่ๆ FC นะครับเนาะ พี่ FC ก็ทักมาบอกว่านะครับได้โชคลาภนะครับก็คือ แต่เขาบอกว่าไม่ใช่ตัวเลขใน692กับ98นะครับเนาะ ก็พอเข้าไปดูอีกทีเขาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับพี่แต่ก็ดีนะครับ ถ้าเกิดรอบแรกของเราไปเข้า2992เนาะนะครับพอเขาเปลี่ยนปุ๊บมาในตัวเน้นเลยนะครับก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนแนวทางรอบปกตินะครับ769กับ98นะครับเราเน้นไปที่78เนาะออก98นะครับผม ก็อย่างที่บอกรอบปกติเดินไม่ค่อยดีเลยนะครับเนาะ76ก็ไปอยู่ข้างหน้าซะงั้นนะครับผม7ไปอยู่ข้างหน้านะครับต้องขอโทษด้วยนะครับรอบปกติ ส่วนรอบบ่ายนะครับ ให้วิ่ง4กับบูท0นะครับพี่ VIP นะครับ312กับ41อันนี้ผมน่าจะบอกผลผิดนะครับพี่ ตัวนี้น่าจะเป็น VIP นะครับ เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพี่ นี่ครับ ผลรอบ VIP นะครับ370กับ20นะครับพี่ๆถ้าเกิดใครวิ่งรูดที่0เนี่ย เด้งบนล่างเลยอันนี้รอบ VIP นะครับเด้งบนล่างเลยนะครับ ส่วนจับคู่นะครับเรามาเข้า02 20เน้นๆนะครับพี่ๆเนี่ยอย่างที่บอกรอบ VIP เนี่ยเดินดีมากๆเลยในตัวเน้นนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ312กับ41นะครับของเรามาในเด่น4วิ่ง4นะครับในเลขล่างนะครับรอบปกตินะครับ41ไม่ได้จับเนาะเน้นไป42ออก41นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะครับ ก็วันนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับ วันนี้นะครับ ในรอบเช้านะครับผม อันนี้ไม่ได้ขีดให้นะครับในรอบเช้า รอบเช้าผมให้วิ่งไปที่ 9นะครับพี่ๆส่วนสายรูดผมให้ไปที่เลข7นะครับ9ก็จะมี91 92 96 97นะครับ71 72 76 75นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะ ผมให้ไปที่97 91 76นะครับ72นะครับพี่ๆเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ91 72 76แล้วก็97นะครับ ส่วนหลักร้อยผมให้ไปที่เลข1นะครับหลักร้อย ก็จะเป็น1 9 7 1 7 2นะครับผม นี่เลย ส่วนในรอบบ่ายนะครับ รอบบ่าย ผมให้วิ่งไปที่ 1นะครับผม ส่วนสายรูด ผมให้ไปที่0นะครับวิ่ง1รูด0นะครับ1ก็จะมี10 14 16 18นะครับ 02 04 06 แล้วก็ 08 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะรอบบ่ายนะครับ ผมให้ไปที่ 10 นะครับ 18 02 นะครับ 04 นะครับพี่ๆ 10 18 02 04 นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับพี่ๆ ส่วนเลข 3 ตัวผมให้ไปที่ เลข 6 นะครับ หลักร้อยให้ไปที่เลข 6 นะครับ ก็จะเป็น 610 นะครับ 604 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะครับ วันนี้ก็ขอให้ เฮงๆปังๆนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็หุ้นนิเคอินะครับพี่ๆก็สายวิ่งสายรูดเนาะสายรูดนะครับสายรูดนี้เด้งบนล่างไม่ใช่เด้งบนล่าง เด้งรอบ VIP แล้วก็ปกตินะครับเนาะเพราะว่าผมให้ 3 ไปรูด 3 ไปนะครับ ก็ส่วนตัวเจาะนะครับมา 3 2 ตรงๆ เน้นๆเลยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็เมื่อเช้านี้ก็ พี่ๆก็ได้ยกกลุ่มแล้วก็ยกช่องนะครับเมื่อวานนี้ก็ เช้านี้ก็คอมเมนต์มานะครับพี่ๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะที่เข้ามา คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับพูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเมื่อเช้านี้หุ้นนิเคอินะครับก็ตัวเลขตัวหนังสืออาจจะเขียนไม่สวยนะครับ เพราะว่า เมื่อเช้านี้เขียนบนรถนะครับพี่ๆที่แรกเกือบไม่ได้ลงให้พี่ๆนะครับเนาะ ก็เลยเขียนบนรถนะครับ แล้วก็ตัดคลิปแค่ 1 นาทีนะครับเนาะ1นาทีกว่าๆนะครับเมื่อเช้านี้เนาะก็อาจจะลงช้าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับนะครับแนวทางฮั่งเส็งก็ขอให้ มาเด้งเช้าเด้งบ่ายนะครับเนาะนะครับ ก็ขอให้ปังๆ ขอให้มาตัวเน้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ